จบพอแล้วโอเคขอบคุณ
เอาตามธรรมชาติไงเนาะ
เออ อ่า
กำนันธนกฤษทอทงนอน
กรณีนี้อยากทราบข้อเท็จจริงความเป็นมาเป็นอย่างไรครับท่านเชิญครับ
ในกรณีที่ เกิดเหตุทำร้ายร่างกายเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ ข้อเท็จจริงก็คือ เหตุเกิดในตอนพลบค่ำ นะครับ ก็มี ได้รับการแจ้งข่าวนะครับจากบุคคลท่านหนึ่งว่า ได้มีการทะเลาะ แล้วก็ทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้น ใน ที่บ้านลองอ้อ นะครับซึ่งตอนนั้นผมก็ได้รับสายเสร็จ ด้วยสัญชาตญาณของความเป็นนักปกครองแล้วก็ได้ทำงานมาร่วมสามสิบปีนะครับ สิ่งแรกที่คิดก็คือว่าในพื้นที่นั้นใครปกครองอยู่ ก็ได้ประสานไปยัง ผู้ใหญ่บ้านในเขตปกครองนั้นเพื่อที่จะให้ไปดูเหตุการณ์เพราะอยู่ใกล้ที่สุดนะครับ ปรากฏว่าท่านผู้ใหญ่บ้านก็ยังติดธุระอยู่นะครับ เลยใช้ให้ทางผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านไปถึงที่เกิดเหตุก่อน นะครับ อ พอผู้ผู้ช่วยไปได้สักพักหนึ่ง ผมยังยัง เพื่อให้ความที่มันจะได้ข้อมูลที่เพิ่มขึ้นแน่แน่นอนอีกก็เลยไปโทรไปตามผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้านะครับซึ่งอยู่ใกล้เคียงอีกให้ไปสมทบ นะครับหลังจากนั้นผมเองก็ได้เดินทางร่วมกับสารวัตรกำนันไปยังพื้นที่เกิดเหตุนะครับปรากฏว่าพอไปถึงซึ่งใช้ระยะเวลาน่าจะอยู่ราวๆประมาณสักสิบห้านาทีในการเดินทางไปถึงที่เกิดเหตุ ปรากฏว่าไม่พบผู้ผู้ผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วนะครับ พบแต่คู่กรณีอีกท่านหนึ่งอยู่ ผู้บาดเจ็บ ได้นำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทางเหลือที่อยู่ตรงจุดนั้นก็จะมีผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่หมู่ห้าแล้วก็ผู้ช่วยพร้อมกับผมและสารวัตรกำนันนะครับก็ได้สอบถามเรื่องราวต่างๆว่ามันเป็นยังไงมายังไงนะครับ ก็ในเบื้องต้นเนี่ยก็ได้รับข้อมูลว่า มาพบกันแล้วก็มีการพูดกวนโทสะกันนะครับด้วยความโมโหก็ได้พลั้งพลาดนะครับด้วยอารมณ์พลั้งพลาด ไป โดยการเตะนะครับครั้งหนึ่ง ส่วนก็สอบถามต่อว่าโดนตรงไหนอะไรยังไงหนักหรือเปล่าทั้งนี้จะได้วิเคราะห์เหตุการณ์ว่า มันสาหัสอะไรหรือเปล่ายังยังไงนะครับซึ่งตอนนั้นก็ไม่มีใครรู้ว่าสาหัสขนาดไหนนะครับสุดท้ายผมก็แนะนำให้ทางผู้ที่เป็นคู่กรณีได้เดินทางตามไปที่โรงพยาบาล เพื่อที่จะไปดูอาการของเขาแล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเพราะต่างคนก็รู้จักกันทั้งสองสองสองฝ่ายนะครับตรงจุดนี้ ซึ่งต่อต่อมาเนี่ยนะครับทางผู้ที่ ได้ รับบาดเจ็บก็ดีและคู่กรณีก็ดีนะครับโดยเฉพาะคู่กรณีก็ได้พยายามมาติดตามมาปรึกษากับผมอยู่ตลอดระยะเวลาหลังจากเกิดเหตุนะครับว่า ขั้นตอนต่อไปควรจะไปหาเขาดีไหมอะไรยังไงผมก็ได้แนะนำนะครับจนกระทั่งคู่กรณีนัดพบกันเองที่ที่บ้านนะครับโดยขอ ขอให้ทาง ผู้ใหญ่บ้าน ของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บไปเป็นสักขีพยานกับอีกท่านหนึ่งที่ อยู่ใกล้เคียงกับ พื้นที่นะครับคือผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามไปร่วมนั่งฟังแต่ไม่ได้เสนอแนะอะไรเพราะว่าต้องการให้เขาตกลงคุยอะไรกันเองนะครับก็สรุปในเบื้องต้นได้ข้อมูลมาว่า ยินยอมจะเคลียร์เรื่องชดใช้ค่าเสียหายกันนะครับแล้วก็ไม่ติดใจเอาความใดๆทั้งสิ้นนะครับอันนี้คือในเบื้องต้นนะครับเพราะผมก็ได้พูดเองมาตลอดว่า เรื่องทั้งสองเป็นเรื่องของ การทะเลาะวิวาทสำหรับบุคคลแค่สองคนไม่ได้เกี่ยวกับทางฝ่ายปกครองจะไปเข้าข้างหรือลำเอียงฝ่ายไหนอะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้น การที่มีข่าวออกไปเนี่ยค่อนข้างที่จะทำให้ให้ทางฝ่ายปกครองเอง เกิดความเสียหายแล้วก็ได้รับการอาจจะดูถูกเหยียดหยามจากคนที่ไม่เข้าใจได้ว่าฝ่ายปกครองไม่เอาไหนทางทั้งที่ตำบลของเรานะครับตำบลโดยเฉพาะตำบลสันผีเสื้อมีความเข้มแข็งมีความแข็งแรงในทุกๆด้านนะครับ สามารถสอบถามได้ลักษณะการทำงานของทางที่เราประสานงานมาทั้งจังหวัดทั้งอำเภอนะครับตรงจุดนี้
ในข้อเท็จจริง
ฉะนั้นจริงนะครับไม่ได้มาแก้ตัวหรือหรือใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าพวกเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องและไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ในตอนที่เกิดเหตุจริงๆครับก็ก็มีมีเท่านี้ครับผม